สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางพ่อขวัญนะครับ ได้ยินข่าวว่าพ่อขวัญฝันดีดีพี่น้อง ฝันคืนวันโกนนะครับ ฝันว่าได้เกี่ยวข้าวนะครับ แต่ว่าเขาเอาสิ่งนี้มาให้นะครับ บักหลายนะครับ ลองไปติดตามว่าเขาเอาอิหยังมาให้พ่อขวัญ คือได้ฝันเกี่ยวข้าวนะครับ โดนๆ เพิ่นจะฝันเด้อนะครับ ฝันวันศีลแต่เขามักจะมีโชค ลองไปติดตาม สวัสดีครับพ่อขวัญครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาเฮ็ดหยังพ่อ
มาเลี้ยงงัวอยู่นาหมอรวยนี่
โอ้ เลี้ยงงัวนาหมอรวยเนาะ
ทางหมอรวยหญ้าหลายอยู่
พอดีหมอรวยกะมาลวงรอไฮ่รอนาเด้อนะครับ แล้วมาพ้อพ่อขวัญ พอดีเอฟซีก็ถามหาคิดฮอดเพิ่นอยู่ เลยว่ามาถามพ่อขวัญแหน่ พ่อขวัญว่าฝันแน่บ่ซั่นน่ะ
อันนี้ก็มันก็ฝัน ฝันน่ะฝันอยู่ แต่ว่ามันจักยังไง
ลอง
คิดว่าก็ฝันดีอยู่ล่ะ คิดว่า ก็ฝันช่วง 4-5 มื้อ เราวันพระอีกคือเก่า
เราวันพระนะครับ
ฝันว่า อันเขาเจ้าฆ่างู งูมันบ่มีตัว มีแต่หัว
งูน้อยงูใหญ่ครับ
งูก็กำลังส่ำแขนเท่านี้ งูนี่มันจะเป็น 5 กับ 6 นะ
งูน้อย
แต่ว่ามันบ่มี มันไม่มีตัว มีแต่หัว งูหัวขาด มีแต่หัวเลย มีแต่หัว หัว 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 หลายหัวเลยแหม
เด้
เขาเจ้าตัดหัวมันออก ตัดตัวมันออก มีแต่หัว
ครับ
ไอ้เฮาก็เป็นคนย้านงู เขาเอาหัวมาให้เฮาแหม เอาหัวมาให้เรา จะมาโยนใส่เฮา เฮาก็ย้าน คนย้านงูอยู่แล้ว พอหลังจากนั้นมา เขาเอาเนื้อมาให้อีก เนื้องูข้างล่างส่วนล่างมันแหม
ครับ
ก็เอาอัน ลอกหนัง ลอกหนังมาอย่างดีเลย
ครับ
ลอกหนัง ลอกเกล็ดแล้วมาอย่างดีเนาะ จะมาให้เฮา เฮาก็คนบ่กินงูยะ บ่กินงูแหม ย้านงูอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่าเอา
ยังเอามาให้เฮาอีก บัดนี้นี่
แต่ว่าเอาอยู่
เฮาก็ย่างหนีถอยหลังแล้วเนาะ
เด้อ
คนย้านงูแล้วเดินถอยออก เขาเจ้าบอกเอาไหม เอาไหม มาเอา
ครับ
เนื้อ ผมไม่กินงู ไม่เอา ไม่เอา ผมไม่เอา วางซั่นเนาะ งูมันก็ มันคาวแหม บัดนี้นี่เฮาเหม็นคาวเนาะ คาวงู
คาว เออ
เหม็นคาว เขาก็บ่เอา
แต่ว่า
จากนั้นเราพอสักพักหนึ่งก็มาเกี่ยวข้าว บัดนี้งูแล้ว ก็ลงมาเกี่ยวข้าวแหละ ไอ้คนที่เอางูมาให้แหละ ไปเกี่ยวข้าวช่วยเขา ไปเกี่ยวข้าว ลงเกี่ยวข้าวนี่ เกี่ยวได้กำหนึ่ง กำเดียว แล้วก็วางพอเลย ได้กำเดียวแล้วก็จะมัด
เอา
บอกผมเกี่ยวได้แค่นี้แหละ ได้รับตามนั้นละอันมัดเดียวเลย
ถ้าเก่าไอ้ฝันลักษณะนี้เป็นโชคเด้เนี่ย ฝันเกี่ยวข้าว
เออ
ที่แรกก็ไว้
เขาเอางู อันงูมาให้แล้ว งูมีแต่หัว
ครับ ก็เลยเข้าใจว่า เอ้า พ่อขวัญบ่ได้งูสิได้โชคมาเนาะเนาะ แต่พอมาว่าฝันได้เกี่ยวข้าวนั่นมีโชคได้บัด
เออ แต่ได้เกี่ยวข้าวนำ
อะไร
ข้าวนี่ มีโชค เหลืองกำนั้นน่ะ ทั้งอื่นมันทะละสุก แต่ว่าไอ้หม่องที่เขาไปเกี่ยวได้กำเดียวนี่ สุกหมดแล้ว
ครับผม คือพ่อขวัญนี่ ไปพ้อเขาเจ้าตีงูบ่ครับ ในฝันนั่นน่ะ
เจ้าฆ่างู
ฆ่างูแล้ว
ฆ่างู มีแต่หัว หัวงูนี่หลายหัวอยู่
หลายหัว
คือไม่มีตัว มีแต่หัว ส่วนหัวทั้งนั้นเลย
แล้วก็เอาหัวมาให้
เอาหัวมาให้เขา
เอามาให้จักหัวครับ
หลายหัวอยู่
แต่ก็บ่เอา
ไม่เอา
เอาเนื้อมาให้อีกวันเนี่ย
เอาเนื้อมาให้อีก ส่วนล่างมาให้อีก ตัดคอขาดเลยเนี่ย
เออ
แต่อันส่วนหัวกับส่วนหัว ส่วนอันข้างล่างเนี่ยเอามาให้ทีหลัง
ครับ
เอาหัวมาให้ก่อน บ่เอา จะมาโยนใส่เฮาไหม
<laughs>
ว่าเฮาบ่เอาแล้วจะโยนใส่เฮาอีก
เออ ถอยหนี ถอยหนี
เออ ถอยหนี ถอยหนี
ก็เลยมาเกี่ยวข้าวซอยผู้ที่เอางูมาใส่อีก
เออ บัดนี้จะไปเกี่ยวข้าวช่วยอันผู้เอางูมาให้อะ
ครับ
ลงนาเกี่ยวข้าว เกี่ยวได้กำหนึ่ง กำหนึ่งแล้วก็จะมัด บอกเกี่ยวได้
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ แต่มันเหลืองเหลืองแค่นั้นไงข้าวสุก
ครับ ก็ตี พ่อขวัญตียังไงครับมันสิ
โอ้ หัวกับหัวก็ห้าแล้ว
ครับ หัวห้าเนาะ
หัวชอบห้าแหละ หัวงูไหม
ครับ
งูมันก็หัวหัวเนาะ หัว
ครับ งูน้อยนำเนาะ
มันไม่มีตัว ตัวมาให้ทีหลัง
ครับ หายัง 50 บ่ หายังครับ
ก็ห้า ตัวมาให้ทีหลังอ่ะ 51
51 51
51 51 มันก็เกี่ยวข้าวนะ
ครับผม
ข้าวได้มัดหนึ่ง
ข้าว
เกี่ยวได้มัดเดียว
ข้าวก็ส่วนใหญ่เขาก็ตี
กำเดียวมัดเดียว
ครับ กำเดียวพร้อม
ข้าวก็ตีเป็นสองนะ
แม่นบ่ พ่อขวัญตีสอง
ข้าวนี่ตีสอง
สองหยังพ่อขวัญว่า
เออ 15 กับ 25
15 25 ให้หมู่ตีใส่ก็สิตีว่า ข้าวกำหนึ่งก็คือ 91 นั่นล่ะ โอ้ แสดงมีหนึ่งเนี่ยเนาะ ลักษณะความฝันเนาะ คือพ่อขวัญตี 51 แล้วก็ 21
51 กับ 52 นี่แหละ
52
เออ
51 52 หมู่เลยตีข้าว ข้าวบางคนก็ตีเก้าเด้ ก็จะเป็น 91 พอกำหนึ่งนำเนาะ 91 ก็ได้อยู่
กำหนึ่ง
นะครับ
กำเดียว
เป็นสามตัวเนาะ เอานะครับ
แต่หัวนี่งูนี่หัวมันห้าแน่นอนแหละ
ครับผม เดี๋ยว
ชอบห้า
ครับ เดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้เด้อนะครับ
ข้าวมันสุกแค่นั้นเนาะ
ข้าวสุกพร้อมเนาะ ได้เกี่ยวพร้อมเนาะ
แล้วไปเกี่ยวให้กับคนที่เอางูมาให้เฮา
เออเนาะ นะครับ พ่อขวัญก็ว่าตีงู 51 เนาะพ่อเนาะ
51 52
51 52
25 เออเนี่ย
กับได้เกี่ยวข้าวกำหนึ่งก็เลยตี 91 นะครับเนาะ
งูไม่มีหัว งูหัวขาด
บ่มักศูนย์บ่พ่อขวัญ
ศูนย์ไม่มัก
ศูนย์บ่มักนะ ธรรมดาก็สิตี 50 60 แต่ว่าพ่อขวัญผู้เพิ่นฝันเพิ่นมัก 51 แล้วก็ 52 แต่ว่า 91 เนี่ยบ่ได้ตีซอย เพราะว่าเกี่ยวข้าวกำหนึ่ง กำหนึ่งก็วางเลย
ได้กำหนึ่งแล้วก็วาง บอกเกี่ยวได้แค่นี้มัดเดียว
มัดเดียวพร้อม นั่นเห็นบ่ครับ
มัดเดียว
น่าสนเนาะ 91 เนาะ ก็เป็นความฝันพ่อขวัญในวันนี้เด้อนะครับ โดนจังสิพ้อเพิ่น เพิ่นว่าขอพักก่อน ช่วงนี้ฝันบ่ค่อยเข้าเพิ่นว่า
แต่งวดนี้จะแอบซื้อซะหน่อยแล้ว
จะแอบซื้อเนาะ
ไม่ได้ซื้อหลายงวดแล้ว
เออ ก็น่าซื้ออยู่พ่อขวัญ ฝันได้เกี่ยวข้าวแต่เขาจะว่ามีโชคเด้
เออ ได้เกี่ยวข้าวด้วย
เกี่ยวข้าวมีโชคนะครับ หรือพี่น้องเอฟซีตีตัวใดก็ลองตีซอยพ่อขวัญเบิ่งเด้อนะครับ พ่อขวัญลาวก็ว่า งูนี่ก็ห้าซั่นว่า หนึ่งเนี่ยมาจากไสพ่อขวัญ
หนึ่งก็ หนึ่งก็ไอ้ข้าวไง ไอ้เกี่ยวได้มัดเดียวเนี่ย
อ๋อ เกี่ยวมัดเดียวอ๋อ
มัดเดียว
ก็เลยเอางูกับข้าวใส่กัน
เออ แล้วก็ไอ้งูส่วนล่างเนี่ย ส่วนข้างล่างเขาก็มาให้เขาอีกอ่ะ ทีแรกงูไม่มีหัวใช่ป่ะ
ครับ
เขามาตัด ตัดออกหัวขาดไม่มี เอาแต่หัวมาให้ เพราะว่าหลังจากนั้นเขาเอาส่วนล่างมาให้ ลอกหนังส่วนล่างนะ ลอกหนังลอกเกล็ดหมดเลย
จะเนี่ย
มันคาว เหม็นคาว เขามาให้เขาก็ไม่เอาอีก
ครับ
เดินหนี เขาคะยั้นคะยอให้เนาะ ไม่เอา
ครับ
บัดนี้เขาก็ไปช่วยเขาเกี่ยวข้าวอีก
เออ
เจ้าของไอ้คนที่เอางูมาให้แหละ
ครับ
ลงนาเขาเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวก็ได้กำเดียว
เออ ได้กำเดียว
เอาซ้ำนี่ละ
เอาเคียวเกี่ยว ได้กำเดียวมัดเดียว บอกเขาว่าได้มัดเดียวนี่แหละ ได้ซ้ำนี่แหละ
ครับผม ก็น่าเป็นโชคอยู่เนาะ ฝันช่วงวันศีลเลยบ่ครับ ต่องวดบ่
วันพระ
อ๋อ วันพระเนาะ
พระ 8 ค่ำ
พระ 8 ค่ำเด้อนะครับ
แต่ว่างูไม่มีหัวนี่งูมันก็ห้านะ
งูห้าเนาะ งูห้างูหก แต่ว่าหัวมันมักเป็นห้าเนาะ
ห้า หัวให้ห้าอยู่แล้ว หัวห้า นี่แหละฝันได้แค่นี้
ครับ งัวคือตัวใหญ่เลยพ่อ เอ้า ตัวนั้นคือมานี่นี่ โอ้ ไปพุ่นเด้อ
แป๊บเดียวมันก็เดินไปนู่น
อันทั้งหมดมีจักตัวครับ งัวคอกเนี่ย
แปดตัว
โอ้ แปดตัวนะครับ ปีนี้ได้เพิ่มบ่ปีนี้
ยังเลย
ปีนี้บ่ได้เนาะ ท่านได้ออกเนาะ
ผสมไปสองตัว แต่ว่ามันก็ มันไม่ติด ติดตัวเดียว ได้ผสมใหม่
ครับ ช่วงนี้ก็แม่บ้านบ่ได้ไปนำบ่นานี่ นานี่บ่ได้มานำกันเนาะ
ไม่ได้มา เขาไปช่วยงานศพ
โอ้ งานศพอยู่เนาะ
ญาติเขาเสีย
ครับ ยายเฒ่าบ่
แม่น
อายุเราเท่าไหร่แล้วครับ
105 ปีมั้ง
105 ปี เอ้า
อายุเยอะ เพราะว่าเขาว่า 105 ปี
เต้ เอ้า ก็ตรงกับพ่อขวัญเลย 150 105
เออ มันก็ตรงกันอยู่
ครับ เพราะว่าคน 100 กว่านี่มักให้โชคเลยแต่เก่า ถ้าคนแก่อายุ
แต่ว่าเยอะ อายุยืนนะ แกอายุยืนมากเลย
เขาว่าอายุตามบัตรเพิ่น 50 เนี่ยเนาะ 90 บ่
น่าจะใช่นะมั้ง
ได้ยินว่า 90 นะ เพราะว่าไอ้ตัวเล่านี่
แต่ว่า 100 100 นะ 100
100 จริง 100 จริง แต่ว่าอันสถานีอำเภอถืกไฟไหม้นะ ช่วงนั้นคอมมิวนิสต์เผาที่ว่าการ เขาก็เลยชื่อ พวกวันที่ พวกวันเกิด พวกอายุเนี่ยเพี้ยนไปเบิดนะ
เกิดตั้งรัชกาลที่เท่าไหร่อ่ะ รัชกาลที่ 5 นะเนาะ
เท่ โอ้ แสดงคนห้าแผ่นดินเลยเนาะ ยายเนาะ
ห้าแผ่นดินแล้วแหละ น่าจะใช่นะ
100 กว่าปีเนาะ
สี่แผ่น ห้าแผ่นดิน น่าจะสี่แผ่นดิน ครับ 100 กว่า 105 ปี
105 ปีเนาะ 105 ปีได้พี่น้องนะครับ ก็มาตรงกับพ่อขวัญให้คือกันนะครับ ก็บ่แน่เด้อนะครับ
ไปแล้ว ไปแล้ว มันจะลอยลงตา
คุณยาย 100 กว่าปีนะครับ ให้โชคเด้อนะครับ เอานะครับ สรุปว่าพวกวันนี้นะครับ พ่อขวัญฝันว่าคนฆ่างูนะครับ มีแต่หัว ก็หลายหัวพร้อมเนาะพ่อขวัญเนาะ
หลายหัว
เอามาให้พ่อขวัญ พ่อขวัญก็บ่เอาเนาะ ย้านเนาะ บ่ทันโดนก็เอาเนื้อมาให้ ก็บ่เอาอีก ว่าเหม็นคาวเนาะพ่อ
เหม็นคาว
แล้ววันนี้พ่อไปเกี่ยวข้าวซอยผู้จะเอางูมาให้
ใช่
เกี่ยวได้มัดเดียวเอาซ้ำนี่ล่ะ
เออ ได้มัดเดียว
ก็เลยว่าพ่อขวัญเลยว่าตี 51 52 มาเลยว่าข้าวเนี่ยส่วนใหญ่คนมักตีเก้านะครับ ก็เลยตี 91 หรือกำหนึ่งก็เป็น 91 เก้าแล้วเนาะพ่อเนาะ นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ 51 52 91 เด้อนะครับ สำหรับแนวทางพ่อขวัญโค้งสุดท้ายนะครับ ฝันดีฝันใส่วันศีลเนาะพ่อเนาะ
ใช่
ก็มักสิมีโชค มื้อนี้โชคดีหมอรวยมารอไฮ่รอนา ก็เลยมาพ้อพ่อขวัญนะครับ ก็เลยได้มาถ่ายแนวทาง ฝากพี่ฝากน้องให้เอฟซีชมกันนะพ่อขวัญในวันนี้นะครับ
ครับ
อ้าว เฮงๆ ปังครับ สวัสดีครับ